เปิดชื่อจริงน้องวิลิน ไพเราะมาก พร้อมเลขเด็ดสายเสี่ยงทายจดด่วน หน้าตาดีตั้งแต่เด็กจริงๆ สำหรับน้องวิลิน ลูกสาวคนแรกของเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ และคุณแม่วิกกี้ ที่ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกห้า ที่ผ่านมา เราจะเห็นความน่ารักของน้องวิลิน อยู่เรื่อยๆ ผ่านอินสตาแกรมคุณพ่อคุณแม่ หน้าตาจิ้มลิ้ม ผิวพรรณดีขาวจั๊วะ แก้มยุ้ยมากๆ ล่าสุด วิกกี้โพสต์ภาพน้องวิลินอีกครั้งผ่านอินสตาแกรม พร้อมเผยชื่อจริง น้ำหนักตัว ส่วนสูงที่พี่ๆ แฟนคลับขอจดเลขไปเสี่ยงทายกันด้วย โดยบอกว่าหนูน้อยวิลินได้ชื่อภาษาไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เด็กหญิงณภรักษ์คณารศ เบบีวิลิน สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้ำหนัก สามพันเก้าสิบห้ากรัม ยาว ห้าสิบเอ็ด เซน